ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ไฟมีแรงดีนะครับ ระบบทำงานปกตินะครับผม ทำงานค่อนข้างไวเลย เดี๋ยวไปดูแรงปั๊มกันนะครับ ปั๊มแรงดีนะครับพุ่งขี่นะครับโอเค ครับนะครับครับก็แรงดีเลยนะครับทูบก็แรงดีอยู่นะครับผมก็คือปั๊มสภาพโอเคเลยนะครับ สวิงบูมใช้งานปกตินะครับผม ระบบสวิงปกตินะครับ เอวแน่นเลยนะครับ ตัวเดินปกตินะครับผม ยกหลังโชว์ไปทีนึงครับตัวเดินดีเกินไปครับผม